อ่าสวัสดีด้วยนะวันนี้มา cast เกม
ไมน์คราฟต่อ
เย้
ไม่พัก
ที่
เออ
ห้า
กำลังเผาเหล็กอยู่
ไอ้โหเหล็ก นะฮะตอนนี้เราก็อัปเกรดบ้านไป
หนึ่งชั่วโมง
อุ้ย
<laughs> แต่เนื่องจากหนูเผลอหนูไม่รู้ตายได้ยังไงไม่รู้
ใช่ครับน้องผมตายนะของหายหมดเลย
ฮะ
อืมชุดเกราะหายหมดเลยอ่ะ
และที่สังเกตนะครับ
คุย
นั่นคือไก่เราหายไปจากไหนไม่รู้
ไม่ใช่ครับมี
เพราะคุณกรทำจมน้ำตาย
ฮะ นั่นก็เรามีเอ่อที่ตกปลานะอยู่ตรงนู้นแต่เรายังไม่มี เอ่อ
เราใช้สองอันเลย
ใช่ แล้วแล้วดูวันนี้เราจะล่า spider กันใช่วันนี้ล่า
สวยมากเลยครับ
spider แหละและนี่คือฟาร์มนะที่เราเพิ่งทำไป อ่ะ
เดี๋ยวหนึ่ง
ก็มีกล่อง
ผมผมหะผมหิว
ก็
อืม
ก็ ก็ ก็กินลูกตา spider เลย
ความแกะ
นะ
Skeleton
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าหันมานะ skeleton
เฮ้ยนั่นใครวะ
อะไร
ใส่ชุดเหมือนสตีฟเลย
มีด้วยเหรอ
เราเล่นไม่มี
โอ้ยคิดว่ากลัวคิดว่า Herobrine แต่หนูเคยเจอจริง อ้าว creeper มันตามพี่กรณ์มาไม่เห็น
ไม่เอาไม่เห็น พี่ต้องรีบรอมันออกไป ไม่นั้นว่าเราจะระเบิดยายยายยายตั้ม เดี๋ยวพี่ combo เองวัดจุ๊บ วางห่างมันไว้ เออเยี่ยมมาก
Yes
ไปเดี๋ยวไปหา spider ดีกว่า
นั่น
แต่ตรงไหนที่เราเจอ spider มากที่สุดอะ
ฮะ
ถ้าเกิด spider อยู่ในน้ำอะ
<gasps> หนูเจอแล้ว เจอแล้ว
เออไหนพี่ไปฆ่าเอง
ช่วยหน่อย
แต่พี่วิ่งไม่ได้เนี่ยคือคำถามแรก
หนูก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน
การตันรีบถอยมาลูก get out get out ถอยมา
คือ spider ถ้ามันเจอสิ่งสว่างมันไม่เข้าใกล้ อย่างเมื่อกี้หนูไปหาสว่างมันไม่เข้า
นั่นตีเลย
มา
นี่ไง
ฆ่ามัน <laughs> มันตามหนูอะเอา
แซงแซงแซงน่ะ ฮ่า
<gasps> ได้สองเลย
ใช่
อ่ะไปครับส่วนหนูตายแล้ว
แล้วตังก็ไปหาเอาเอง
พี่กำลังกินน้ำก่อนนะ
อ๋อพี่กรณ์รู้แล้วพี่กรณ์เข้ามานี่
อะไร
นี่คือวิธีแก้ปัญหาเข้ามานี่แล้วมาฆ่าหนูในนั้น
อะไร ทำไมอ่ะ
ทุกอย่างจะได้หายเป็นปกติ ทุกอย่างเลยแล้วเดี๋ยวหนูค่อยเก็บของ
กินขนมปังดิ
ไม่
ไอ้กอนไปตกดิ
เออ
จะได้ไม่เปลืองอ่ะเข้ามาเลย
ไปตกปลา
ไม่มันก็โตเต็มแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
มันโตเต็มแล้วตรงนี้ โอ๊ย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 
นั่นน่ะเกลียดซอมบี้เด็ก
เยอะไม่ตกมา
ไปตกปลา
เยอะไม่ตกมา
แล้วมี
บินโอ๊ยโอ๊ย
มีสิทธิ์พังอ่ะ
ใจเย็น ใจเย็น
โหดนะ
ใจเย็นดิอู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟาดด้วยธนูเลยอะไรกัน
โหดใช้ได้
อืมฟาดด้วยนี่ pickaxe ข้ามีเกาะไฟไม่กลัวหรอก
แล้วถ้าเกิดพี่กรณ์ตายขึ้นมา
ฮ่าเฮ้ยด้านนี้มี spider อยู่ตรงนี้
ไปดูแมน
มันตกปะ
<laughs> ไปทำไม
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
โอ้จำปันได้ด้วยสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน ไหนต้องพูดแบบนั้น พี่ตกปลาดีกว่า
แต่น่ารักนะ ปันพูดอะ
ตกปลายามค่ำคืน เฮ้ยทำไมมีฟองแบบนั้นเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยทำไมมัน
มีอุนจิมา หรือยังไง หรือหรือมีหมาน่ารักเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทุย
สงสัยมีปลาฉลาม
โอเคหนูครบเซตกว่าพี่กรณ์ละ
แมงมุม
ฮ่าสเปนยา
แมงมุม
มานี่
เฮ้ยนู่นไงได้ปลาแล้ว ควรทำเตาอบไปตรงนี้ด้วยไหม
ได้ปะ
โหตายเลยอยากได้กินเนื้อซอมบี้ฟรีขอบคุณมากซอมบี้
ที่เอามีหินไม่พอ
โอเค
เนี่ยตามกล่องตรงนี้เอาไว้เก็บปลานะไม่ได้เอาไว้เก็บของอย่างอื่นนะเก็บปลานะครับ
ซอมบี้จะฆ่ามัน ซอมบี้เด็กคนละเรื่องนะ
ถ้าถ้าเกิดไม่กระจับปลา
ใช่
ถ้าเจอซอมบี้เด็กและเราเลือดน้อยอ่ะ
ฉล แมงมุม แมงมุม
เออเห็น
ห้าม ไปหามัน เด็ดขาดเลย
แล้วตอนจะไปหามันทำไม
หนูไม่ได้เจอหา
เออพี่ฆ่า spider พี่ตก spider นั่นน่ะ
อุ้ยเกือบตายแล้ว
มานี่ดิ
มานี่
อืม นี่นี่นี่
แต่หนูมีดาบเหล็กว่ะ
อย่านะอย่าออกไปอืม
มาข้ามีดาบเหล็ก
อืมนี่ฟาดด้วยเขียว ฮ่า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 
เนื้อซอมบี้อ่ะหนูหนูกินครั้งนี้อะไรรู้ปะ
ตอนนี้พี่เลเวลแปด
มันไม่ทำให้หนู creeper เล่นน้ำสบายอยู่เลยอะ
ใช่ พี่กำลังตกปลายามค่ำคืน
หนูก็ไปขุดหนูก็ไปขุดหินยามค่ำคืน
เดี๋ยวไปอีกแล้ว
เราต้องพยายามอย่าวิ่งอ่ะ
เยี่ยมมาก
ถ้าเกิดไปก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขุดหินแป๊บหนึ่ง มีหินไหมตรงนี้
มันก็ไม่ได้ไกลอะไรเนี่ย โอ้ถ้าเกิดมันมีชุดเกราะหินนั่นน่ะสบาย แล้วคราฟได้เป็นล้านนั่นน่ะ
จริงเหรอถึงล้านเหรอ
ถ้าเราเศษเยอะ
พี่จะตายแล้ว
ๆเราไม่เจอเหล็ก ถ้าเรา มันไม่มีดันเจี้ยนไหนที่เราตะลุยตลอดเวลาได้อะที่มันไกลๆ
เราไม่พี่ ถ้าเกิดดันเจียนลึกๆนี่อุ้ย มีดันตรงนี้ด้วยเป็นหลุมเลย
พี่ก็เข้ามาในห้องหนูหน่อยเกือบตายอะ
ทำไม
จำได้มันหนูมีเนื้อหมูอยู่ในตัวหนู
ตอนนี้พี่จะตาย
เนื้อหมูหายไปไหน
ตอนนี้พี่จะตายหนักมาก โอ้โหซอมบี้มันมายืนจะมาตกปลาได้เหรอ ซอมบี้มีที่นี่รับคนไม่ได้รับซอมบี้ ที่ฆ่าซอมบี้กันดีกว่า ไป มันช้ามากเลย
เนี่ย ตีกระเด็น
ตี ตาย
ไปนะ
เออ
กันทำแบบนี้
แต่น้ำกับน้ำตกปลาที่มันกินได้มานั้นก็ เป็นไร เป็นไรนะ
สเกลอะ
อือหือ
สเกลถ้าเจอควรอยู่ห่างมันอย่างมหาศาล
พี่ตอนนี้ตามพี่อยู่ที่ที่ตกปลา
คือหนูกับหนูไม่เหมาะกับสเกลอะ
พี่มีมีหมอพี่เกียรติกิว
เกลียด หนูเกลียดกว่าเกลียดมาก
พี่กรณ์ปิ้งอะไรอยู่อ่ะ
ตามน้ำมาตกปลาไหม
แต่ตรงนี้สวยอะเนาะ มาตกปลาหาอะไรกินกัน
เนี่ยพี่ก็ตกปลาพี่ก็เอาปลามาทอดอยู่เนี่ย
ถ้าเราไม่มีอะไรก็หาอะไรกิน
หยิบปลาทูไหมนะ
ไม่เอา <laughs> หนูขอกินได้ป่ะหิว
ได้ได้
เกือบตายแล้ว
แต่ปลาเพิ่มน้อยนั่นแหละ
ใช่
พี่จำได้มันเหมือนมีปลาแซลมอนเลยนะ
ฮะ
นี่นีโม่ก็มี
แต่พี่ว่าจำได้ว่าปลาแซลมอนมัน
โอ้ โอ้
เพิ่มไหม
โอ้เพิ่มจริง
เพิ่มเท่าไหร่
อ้าว พี่กรณ์คราฟได้ไหมเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ตามฝะตามทำกล่องให้มันยาวได้ไหม
ได้หนูมีไม้มาหาหนูมีไม้เยอะอยู่ โอ้ <laughs> โอ้ ว่า
โอเค
ขนาดนั้นเลยเหรอ กล่องได้
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
สเกลเหรอ
ตกได้นี่เว้ย
โอ้
จริงไอ้หมอ
my god
เอออ่ะใครจะเอามาครับเอามาไหมนะ
พี่กรณ์พี่กรณ์
เอามาไปให้
ขอบคุณมากอะ โอ้ย my god
อืม
พี่กรณ์ใจดีแห่งชาติหนูขอพี่กรณ์โชคดี
ครับครับครับสักครู่มีตาย เขาตอนนี้พี่หิวมากเลย
โอเค
ถ้าเกิดพี่ตกมาได้ไดมอนด์เลยเกิดอะไรขึ้น
เออพี่กรณ์ พี่กรณ์คาบพี่กรณ์คาบได้ไม่ใช่เหรอไอเบ็ดตกปลาอีกอันนึงอะ
เออเดี๋ยวค่อยคราฟให้แล้วกัน
หนูหิวอุ้ย
อึ๊บอ้าวไม่ทันแป๊บนึง
อืมไม่ทันเดี๋ยวหนูช่วยดูให้
เดี๋ยวนี้เขาอัปเดตมีฟองขึ้นมาตอนตกด้วยเนาะ
ใช่
ต้องรอนานนิดนึง
ใครจะตกปลาต้องรอ <gasps> อ้าว
หนึ่งสองสามอ้าว
อ้าวไม่ทันอ่ะ
ช่างมัน
ไม่พี่กรณ์เร็วไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูกับพี่มีแค่หนึ่งอันอะ
คาบให้หน่อย ตัวนั้นเห็นสอง
เพราะตอนนั้นพี่เก็บมาว่าตอนนั้นมันดรอปไปแค่หนึ่ง เอาไปหนึ่งอันก่อน แต่ไปจับม้าแถวนู้นก็ได้
ฮะ
มันไปจับม้าแถวแถวนู้นก็ได้มีม้าอยู่ตัวหนึ่ง สอง
หนูไม่แย่งม้าขาวพี่กรณ์หรอก
เนี่ยมีม้าแล้วก็มีสเกลด้วยอุ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นม้าขาวพี่กรณ์ปะ
มา
อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไปตกปลาต่อได้ไหมวะ
ใช่ปะ หรือว่าให้ให้เราขี่ด้วยกันก็ได้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวตามจับไปก่อนเลย
มา
นี่จะนี่จับให้ใครเนี่ย
มัน จับให้พี่กรณ์ก็ได้หรือจับให้ใครก็ได้อะ มา ม้าขาวอุ้ย
เดี๋ยวนี้พี่
Ender อะไม่เอา
เออตามจับได้แล้วเหรอ
เออ
นั้นมาขาแล้วพี่ให้เลย
ขอบคุณ แต่เดี๋ยวหนูให้พี่กรณ์เดี๋ยวให้พี่กรณ์ลองขี่ได้ด้วย
ตกปลาอยู่แป๊บนึง
โอ้ไม่รู้ไหนมาโอเคนะเฮ้ยแต่จริงนะแถวนี้ม้าเยอะ
เออได้ปลามาได้หนึ่งอัน
หนูหนูไปล่าซอมบี้เอาเอง
ประมาณไหน
ด้วยดาบเหล็ก
อ๋อคำดับเหล็กมาแล้วเหรอ
เหล็กเยอะไง
เฮ้ยเก้านาทีแล้วตอนเนี้ย
ขาทั้งชุดได้แล้วอ่ะ เนี่ยดูดิครบเซตได้แล้ว
ปึ๊บจึ๊บอ่าได้ปลาสองตัวเผาดีกว่า
ตายเหอะ
หิวอุ้ยพี่จะเผาดาบไม้ตัวเองมา เนี่ยพี่เอาดาบไม้ไปเผาแล้วกัน
เออจริง
ไปเปลือง
อุ้ยได้แครอท
<gasps> พี่หมูอยู่ไหนครับหมูอยู่ไหนหมูหมูหมูเฮ้ยมาใจเย็นอย่าฆ่าตัวตาย
หนู เฮ้ยรู้สึกว่าจะดีแล้ว
ตอนนั้นเอามาไปเก็บแถวแถวบ้านดิ
ได้แป๊บ
เร็วรีบเอามาอุ้ยขอโทษพี่มา
ตีม้าเหรอ
พอพี่เปิดตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มาครับขี่ขอขี่หน่อยครับ
เอา
พี่จะพี่กดปุ่มขี่อยู่ไง แบบนึงพี่ขอขี่
เดี๋ยวแป๊บนึง มาเดี๋ยวแป๊บนึง พาไปเก็บที่บ้านนะ
โอ้ยวิ่งโคตรเร็ว เหมือนแล้วไม่ต้องแฟนเลย มันวิ่งเร็วมากเลย ว่าไหม
เออพาไปเก็บในนี้ตรงนี้ก่อน
มีม้าสองตัวนี่ถือว่าดีนะ
โอ้หนูเดินช้ากว่ามันมหาศาลเลยเนี่ย
เออแบบว่า I am slot ใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีไข่หกใบ
เออ วนได้ค่ะ
แต่ปลานี่เพิ่มทีละสามหลอดเลยนะแต่
ใช่
เป็นเรื่องที่ดีของปลา
อ้าว <laughs>
เอ้ยตามน้ำมันน้ำมันฟาร์มไก่
มันไม่ใช่ฟาร์มมา
เดี๋ยว
ปะหนูไม่ได้พามันไปนั้นมันกระโดดไปเอง
เออใช่ม้ามันเหม็นกระโดดได้เนี่ยข้อดีมัน
กระโดดได้ใช่
เฮ้ย
อะไร My God It's my God time
เฮ้ยมีมีหมอกใต้น้ำเลยใครเขาโอ้โหแบบว่า
โอ้
โอ้แบบว่าเอามามอง
โอ้อันนี้อันนี้ละอันนี้เรื่องจริงนะครับเราเรา
ไม่ได้
ทำจริงไม่ไม่ได้หลอกเล่นอะไร
ครับครับ ไม่ไม่มีการเสียอะไรทั้งสิ้น
อืมโอ
พี่เกียรติเอนเดอร์เนี่ยพี่เลยเสียตามเอาอันนี้ไป นี่
เคขอบคุณโอ้เจ๋งอะ
พี่ได้ของดีแต่มันใช้ไปแล้วนิดนึงเนี่ย
อันไหนอืมใช้ไปแล้วแต่
ปึ๊บอูได้ไปอีกแล้วเออพี่หิวมากข้าวมากเลย
ดี คือ enchant อะดี
เห็นช้าซะด้วยอ๋อ
และหนูก็เคยได้หนังสือ enchant
ใช่
ปรากฏว่าหนู craft ดาบหนูตอนนั้นหนูมีดาบ diamond หนู enchant มันได้
ตอนเออเออก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
โอเคสวัสดีบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ